ครับตอนนี้เพื่อนอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ ก็วันนี้อยู่กับ ปืนฉีดน้ำ <laughs> DAIKI ในชุดก็จะมีแบตเตอรี่ มีปืน มีที่ต่อสายวาล์วน้ำ แล้วก็มีหัวยิงนะ แล้วก็มี อ่า ไอไอตัวยิงฟองนะ ไอตัวยิงฟองไม่รู้ไปไหนแล้ว เออช่างมันเถอะ เนี่ย มันก็เอา ไอ้น้ำใส่ถังนะครับมันดูดน้ำได้นะ แต่มันไม่ มันไม่ได้แรงมากนะ อย่า อย่า อย่าคาดหวัง อย่า อย่าคาดหวังว่ามันจะแรงมาก นะ แต่ถ้าจะซื้อไปก็คิดซะว่า เออ ตรงที่เราล้างรถอะ น้ำมันไปไม่ถึงนะครับ ก็เนี่ย ใช้ได้ ประมาณนึง ไม่ได้แรงนะ ไม่ได้แรงเลย ก็ ถ่ายดู อันนี้คงยังไม่ได้ล้างรถหรอกนะ แต่ว่า เทสของให้ดู เพราะรถมันเลอะไง เสียงก็ประมาณนี้ นะครับ เผื่อใครอยากซื้อมาใช้ นะ โอ้ยิงนี่ยังไม่ออกเลย อยู่ในแอป ช้อปปิ้งออนไลน์นั่นแหละ นะ เผื่อใครสนใจ เสียงประมาณนี้ใช้แบตเตอรี่นะครับ ไอตัวนั้นมันไปไหนวะ แล้วมันก็จะมีไอตัวใส่ ยิงฟองนะเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้เป็นฟองอะไรมากนะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้ เอาฟองราดเลย คือมันจะมีหัวแดงๆนะ แต่ผม หาไม่เจอแล้วช่างมัน ประมาณนี้ นะครับ เผื่อใครอยากซื้อไปเล่น คุณภาพ ตามราคา ยังไง